ก็บเหรียญมีแต่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเก็บเหรียญนะครับมีแต่ขึ้นนะครับแต่เพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจนะครับจึงไม่ค่อยเก็บกันนะครับมาดูกันนะครับ ตั้งแต่ปีนะครับสองห้านะครับสองห้าเท่าไหร่สองห้าหนึ่งห้าอ่ะสองห้าหนึ่งห้านะครับมูลค่าจากห้าบาทนะครับห้าบาทนะครับวันนี้นะครับตีขายได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญพญาครุฑห้าเก้าเหลี่ยมดังนี้นะครับเพื่อนๆลองหารห้าดูสิครับขึ้นมาแล้วกี่เท่านะครับ ขึ้นมาแล้วกี่เท่านะครับหารห้าดูนะครับหารห้าปุ๊บ ขึ้นมาสามสิบเท่าแล้วนะครับเพื่อนๆสามสิบเท่าแล้วนะครับราคานะครับเพียงแต่ทุกวันนี้เราจะเก็บต่อไหมหรือเราจะรีบขายทิ้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเพื่อนๆสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ทุกวันนี้นะครับติดขายได้ห้าสิบบาทแล้วนะครับเพื่อนๆราคานะครับจากหนึ่งบาทขึ้นมาเป็นห้าสิบบาทนะครับก็ขึ้นมาทั้งหมดห้าสิบเท่าด้วยกันนะครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วตั้งห้าสิบเท่าแล้วนะครับแต่หลายคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ สองห้าสองศูนย์นะครับตีขายได้ทุกวันนี้นะครับตีขายได้สามสิบบาทครับ เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับขายจริงตามนี้เลยนะครับราคานะครับจากพศสองห้า สองศูนย์นะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ผ่านมาเป็นเวลานะครับสี่สิบห้าปีแล้วนะครับราคาขึ้นมาหกเท่าด้วยกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะขึ้นมาหกเท่าแล้วนะครับ ส่วนสองห้าสองสองนะครับตีขายได้สามสิบบาทแล้วนะครับเพื่อนขายได้สามสิบบาทแล้วนะครับเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อติดได้เลยนะครับขึ้นมาหกเท่าแล้วนะครับ ขึ้นมาหกเท่าแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับสองห้านะครับสองห้านะครับ เหรียญละนะครับร้อยเดียวครับขึ้นมาทั้งหมดนะครับยี่สิบเท่านะครับ ก็ยิ่งเก็บก็ยิ่งดีนะครับยิ่งซื้อก็ยิ่งดีนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือราคาที่ตีขายออกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบนะครับสามสิบนะครับสามสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับหก ห้าเหรียญพูดผิดห้าเหรียญนี้เลยนะครับติดขายนะครับเพื่อนๆติดขายนะครับพับเลยนะครับเพื่อนพับเลย เอาไงดีไม่มีที่เขียนแล้วทั้งชุดนะครับทั้งชุดเลยนะครับติดขายนะครับ สามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสามร้อยหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆรีบสะสมนะครับรีบซื้อนะครับรีบสะสมคือ ขึ้นมาตั้งขนาดเนี้ยขึ้นมาตั้งห้าสิบเท่าอ่ะเพื่อนๆขึ้นมาสามสิบเท่าขึ้นมายี่สิบเท่าแบบเนี้ยยิ่งเก็บนานนะครับก็ยิ่งคุ้มนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับนักสะสมนะครับส่วนเพื่อนที่จะขายก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับตีรับซื้อด้วยนะครับ